สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ้มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb To Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณ เตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ้มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb To Help นะคะ ที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้เราจะมาดูกันว่า จันทรุปราคาในราศีกันย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะส่งผลอย่างไรกับคุณบ้าง โดยที่ผมได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงาน แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไป ผมได้เตรียมไพ่เอาไว้บางส่วน แต่ว่าจะมีการสับไพ่หน้ากล้องไปพร้อมๆกับทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน ผมจะขอแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ ผมขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอทราบว่าจันทรุปราคาในราศีกันที่กำลังจะถึงนี้ จะส่งผลอย่างไรกับ Collective บ้างคะ เดี๋ยวผมขอเลือกไพ่ก่อนนะคะ Nine of Wands Determination เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ กับ A Blessing of Protection แล้วก็เบอร์ สามสิบห้า นะคะ กับ The Pathway Direction Purpose Change แล้วก็เบอร์ ยี่สิบ นะคะ กับ Judgment สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ อุ๋มรู้สึกว่าเป็นสัญญาณที่ดี สำหรับคนที่ทำ inner work หรือ shadow work นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจออุปสรรคนะคะ ปัญหาวิกฤตหรือความท้าทายในชีวิต บางคนอาจจะเจอ Dark Night of the Soul นะคะ แต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามแบบ อยู่กับตัวเองแล้วทำความเข้าใจตัวเองนะคะ ทำ self reflection ทำ shadow work นะคะ คุณจะ หลุดพ้นจากความมืดมิด คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์ของตัวเองได้นะคะ แล้วเดินทางเข้าสู่แสงสว่าง หรือค้นพบแสงสว่างที่แท้จริงของตัวเอง มีไพ่ judgment มานะคะ เป็นการแบบเหมือน confirm ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ จันทรุปราคาครั้งนี้เนี่ย เหมือนประมาณว่าแบบ เป็นการแบบตายแล้วเกิดใหม่ของใครหลายๆคนนะคะ อืม แล้วก็ขอยินดีคุณด้วยนะคะ เพราะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ ที่พาคุณออกมาจากหุบเหวออกมาจากความมืดมิดนั้น คุณต้องให้เครดิตตัวเองนะคะ อ่า เพราะคุณคือคนที่แบบ คือต้องพูดว่าหนทางที่ผ่านมาของคุณอาจจะเจอแบบความเจ็บช้ำความเจ็บปวดมาเยอะนะคะ กับ Nine of Wands เนี่ย แต่คุณยังยังคง ต้องพูดว่า ยึดมั่นหรือเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในพลังของความดี เชื่อมั่นในพลังของจักรวาล จึงทำให้คุณแบบเหมือนแบบ ฮึดสู้ขึ้นมาได้ นะคะ อืม แล้วไพ่แบบ protection ก็เป็นการการันตีว่า ไม่ว่าปัญหาอุปสรรควิกฤตหรือความท้าทายใดๆ นะคะ ที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้หรือที่ผ่านมาแล้วเนี่ย คุณได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากเทพเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักรวมถึงจักรวาลค่ะ คุณปลอดภัยเสมอนะคะ จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณ คืออุ่มมองว่าสำหรับคนที่เจอปัญหาวิกฤตหรือความท้าทายนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นแบบ เครื่องกระตุ้นนะคะ หรือเป็นแบบ อืม ต้องไปเป็นเครื่องกระตุ้นที่จะทำให้คุณตื่นรู้และจดจำ life purpose หรือ soul mission ที่แท้จริงของตัวเองได้ ว่าจิตวิญญาณของคุณเลือกมาเกิดบนโลกใบนี้ทำไมเพื่อมาทำอะไร นะคะ อืม และเมื่อใดที่คุณแบบค้นพบหนทางของตัวเองแล้วนะคะ หรือแสงสว่างของตัวเองแล้ว คุณไม่มี ไม่มีวันหลงทางแน่นอนนะคะ คือแน่นอนแบบว่าว่าเราจะเจอนะคะ เจอแบบปัญหาเจออุปสรรค เจอวิกฤต เจอความท้าทายในชีวิตบ้าง แต่คุณจะไม่หลงทางหรือแบบ หยุดอยู่กับที่หรือถอยหลังเข้าคลองอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะกับในภาพเห็นไหมคะ อย่างน้อยคุณแบบ คุณคุณกำลังแบบ เดินไปตามเส้นทางที่มีแสงสว่างสาดส่องมานะคะ ให้คุณได้เห็นทางเดินข้างหน้านะคะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอทราบว่าจันทรุปราคาในราศีกันที่กำลังจะถึงนี้ จะส่งผลอย่างไรกับ Collective บ้างคะ Queen of Pentacles นะคะ I have everything I need to prosper. Three of Wands I have the energy I need to realize my goals. อืม เอ่อ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายในชีวิต เบอร์สิบเจ็ดกับ Inner Knowing แล้วก็เบอร์สามนะคะ กับ Third Ray of Creative Intelligence ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะว่าทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคทุกๆวิกฤตทุกๆความท้าทาย จะช่วยทำให้คุณตื่นรู้นะคะ เพราะว่าการทำ shadow work หรือ inner work เนี่ย จะช่วยทำให้คุณรู้จักรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วสามารถที่จะค้นพบหรือมองเห็นทางออกให้กับปัญหา เห็นไหมคะว่าการตื่นรู้ของคุณอะคุณเหมือนแบบได้ ได้ต้องพูดว่าได้ขัดเกลาจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ ทั้งปัญญาญาณแล้วก็ปรีชาญาณของตัวเองให้บริสุทธิ์มากขึ้นนะคะ มีภาพของผีเสื้อก็คือการ transformation คุณตื่นรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะอย่างที่ผมพูดค่ะว่าการตื่นรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แล้วสำหรับใครที่ที่ทราบ life purpose หรือ soul mission ของตัวเองแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณแบบเริ่มต้นลงมือทำค่ะ อ่า คืออุ๋ม คือ คือตอนแรกอะนะคะ ตัวอุ๋มเองอะก็ ก็ยังเหมือนกับว่า คือขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าก่อนที่จะมาอ่านไพ่เนี่ย คืออุ๋มทำงานอย่างอื่นมาก่อนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณ ไม่เคยอ่านไพ่ ไม่เคยดูไพ่เลยนะคะ อืม ทำงานมาหลากหลายมากมายค่ะ อืม <laughs> เพื่อที่จะค้นพบหรือค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันชอบทำอะไรกันแน่นะคะอ่ะแต่ว่าเหมือนอย่างหนึ่งอ่ะคือคือที่อุ๋มรับรู้ได้จากจากงานที่ตัวเองทำมาคืออุ๋มชอบแบบทำงานด้านบริการด้านอ่าพูดคุยให้คำปรึกษาด้านแบบการบริการหรือช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอุ๋มก็เลยมักจะทำงานในในสายนั้นนะคะ แต่พอมาถึงแบบช่วงก่อนโควิดอ่ะมันเหมือนแบบมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าแบบตอนนั้นที่ทำงานประจำอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะคะบางคนอาจจะทราบดีว่าแบบคือคือช่วงเวลาใดๆก็ตามที่วนมาครบรอบหกหรือเจ็ดปีมันจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะอ่าทำงานประจำมาแบบประมาณเจ็ดปีแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะอ่า แล้วก็มองแล้วก็เลยเริ่มเริ่มคุยกับตัวเองว่าเราถนัดอะไรหรือเราชอบทำอะไรก็กลายเป็นว่าเราตอนนั้นเราก็เลยเริ่มแบบเห็นมีการแบบมีมีคลิป Pick a Card นะคะอืมอยู่ใน YouTube มากมายก็เริ่มดูก็เริ่มศึกษาเรียนรู้จากจากคลิปเหล่านั้นนะคะอืมแล้วก็บวกกับการที่เราจะอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะคะอืมทั้งทั้งร้ายและดีเผื่อว่าใครที่ที่เคยเจอปัญหาแบบเรานะคะอาจจะเป็นแบบเป็นความรักที่ไม่สมหวังหรือการพยายามทำความเข้าใจและยอมรับตัวเองผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเหล่านั้นให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆคนที่เขาอาจจะมีปัญหาเหมือนอุ๋มอะไรเงี้ยนะคะอืม ด้วยความหวังที่ว่าเออเราเราอาจจะหมายความว่าการที่เราแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตจริงของเราอาจจะช่วยเหลือใครบางคนได้ซึ่งซึ่งนั่นก็เป็นแบบคือช่วยได้สักคนหนึ่งอะตอนนั้นอุ๋มก็คิดว่าแบบเออเราก็แบบภูมิใจแล้วนะเราก็มีความสุขแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ก็เลยคิดว่าเออตัวเองแบบมาทางสายจิตวิญญาณทำงาน ในการเยียวยาผู้คนนะคะในการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของเราเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นคุณก็เลยเห็น Verb to Help <laughs> นะคะอย่างทุกๆวันนี้ อ่ะอันนี้จบเรื่องของตัวเองก่อนนะคะอ่ะ แล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles นะคะก็ก็หมายถึงการเยียวยาการ nurture นะคะเป็นพลังงาน ของการปลอบประโลมนะคะแล้วก็อีกในหนึ่งเนี่ยนะคะกับประโยคที่เขียนว่า I have everything I need to prosper นะคะคือเมื่อใดที่คุณตามตาม life purpose หรือ soul mission นะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าคุณไม่หลงทางแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณต้องการความมั่งคั่งในรูปแบบใดก็ตามนะคะเพราะว่าความมั่งคั่งมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของเงินทองเท่านั้นมันอาจจะเป็นเวลามันอาจจะเป็นสุขภาพนะคะอาจจะมีมันอาจจะเป็นความสุข นะคะความสุขที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะนิยามคำว่ามั่งคั่งของตัวเองไว้ได้ไว้ว่าอย่างไร นะคะมันคือสิทธิ์โดยชอบธรรมของคุณค่ะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ ขอทราบว่าจันทรุปราคาในราศีกันย์ที่จะถึงนี้จะส่งผลอย่างไรกับ Collective บ้างคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ เบอร์ สามสิบสอง นะคะ กับ self expression เห็นว่า vocalization individuality inner voice assertiveness แล้วก็เบอร์เก้า <laughs> The Hermit ขอโทษที่หัวเราะนะคะ อืม The Hermit คือพลังงานของราศีกันย์นะคะ I follow my own path นะคะ มีเกี่ยวกับเส้นทางนะคะ direction แล้วก็ The Lovers นะคะ I trust my knowing and make a commitment. Page of Cups friendship อืม เอาล่ะ คือผมมองว่าหนึ่งในปัญหาที่คุณผ่านมานะคะ หรืออาจจะพบเจอในตอนนี้นะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งแน่นอนว่าแบบความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ จะมอบบทเรียนอันมีค่าให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูก กับคนรักกับคู่ชีวิตนะคะ กับเพื่อนหรือ business partner หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง ที่ตอนแรกนะคะ ที่ผมพูดถึงเรื่องของการทำ self reflection นะคะ ของการแบบอยู่อยู่กับตัวเองใช้เวลาสำรวจตัวเองนะคะ อ่า นี่คือพลังงานของไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ มีตะเกียง แล้วก็มีแบบแสงพระจันทร์นะคะ เต็มดวง อ่า นั่นหมายความว่าการที่คุณทำ inner work หรือ shadow work ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน คุณจะได้ค้นพบกับแสงสว่างที่แท้จริงของตัวเอง รู้จัก รู้ใจ และเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อนั้นคุณจะสามารถเยียวยาความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคนรอบข้างได้นะคะ อืม เมื่อใดที่คุณเลือกให้ความรักความสุขและความสามัคคีนำทางคุณนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ คุณไม่หลงทางอย่างแน่นอน คือใครที่เจอปัญหาในเรื่องของความรักความสามัคคีมาเยอะอะค่ะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณตื่นรู้ และคุณอาจจะสามารถใช้ใช้ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ แล้วก็แบ่งปันหรือสอนผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่นที่เขามีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนเหมือนหรือคล้ายกันกับคุณนะคะ คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะทำงานนั้นเป็นงานอดิเรกหรือพาร์ทไทม์นะคะ หรือบางคนอาจจะผันตัวมาเป็นแบบกูรูด้านความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ อืมทำได้หมดค่ะ ขอให้คุณแบบ กล้าที่จะพูดความจริงนะคะ หรือกล้าที่แบบ จะจะแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง ใช้เสียงของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะแชร์มันด้วยการพูด การเขียน การร้องเพลง การแสดงนะ ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะหรืองานครีเอทีฟแบบใดนะคะ เลือกทำในแบบที่คุณชอบ และอย่างอุ๋มมองว่าการที่คุณแบบ คุณเปิดเผยตัวเองนะคะ หรือคุณกล้าที่แสดงออกมากขึ้นนะคะ หรือกล้าที่จะแบบเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง คุณจะดึงดูดความรักที่คุณคู่ควร นะคะ ะความรักที่ อยู่บนพื้นฐานของความรัก ความเข้าใจ และมิตรภาพอะค่ะ พลังงานของคุณจะดึงดูดพลังงานแบบเดียวกันเข้ามาหาคุณ สำหรับคนที่พยายาม manifest นะคะ soul tribe soul family นะคะ หรือแม้กระทั่ง soulmate นะคะ ถ้าเกิดใครโสดและต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ คุณจะได้เจอกันแน่นอน คุณพยายามดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำต่อมานะคะ ขอทราบว่าจันทรุปราคาในราศีกันที่จะถึงนี้จะส่งผลอย่างไรกับ Collective บ้างคะ เบอร์ห้านะคะ Simple acts of kindness. Kindness energizes you and brings happiness to those around you. King of Pentacles นะคะ ขอโทษที่หัวเราะนะ คุณมี Divine Counterpart จริงๆด้วย นะคะ คุณ เมื่อใดที่คุณเจอกัน คุณอาจจะต้องทำงานหรือทำธุรกิจร่วมกัน หรือคุณอาจจะได้พบเจอกันในสายงาน หรือ หรือตอนที่คุณแบบพยายามสร้างธุรกิจบางอย่าง หรือทำโปรเจกต์บางอย่าง หรือเข้าคลาสเรียนบางอย่างอะค่ะ เหมือนว่าคุณทำงานในสายเดียวกันนะคะ เป็นผู้เยียวยาเหมือนกันนะคะ หรือเป็นผู้ให้คำปรึกษาเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ I am sure of my place in the world หรือถ้าเกิดใครที่เป็นโสดนะคะอ่ะแล้วอยากใช้ใช้แบบชีวิตอย่างโสดๆได้หมดค่ะ แต่คืออุ๋มดูแล้วเหมือนกับว่าคุณแบบ คุณมีพลังงานหยินแล้วก็หยางนะคะ ที่ค่อนข้างสมดุลนะคะอืมคุณรู้จักต้องพูดคุณรู้จักที่จะปรับสมดุลชีวิตของตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ <laughs> เห็นไหม Two of Pentacles นะคะ ที่อุ่มพูดถึงเรื่องปรับสมดุลเมื่อกี้นะคะ I calmly make the best possible decision แล้วก็ The World นะคะ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด I celebrate life and welcome new energy อืม เห็นไหมคะ การ การเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ย มันแบบเป็นการแบบ สิ้นสุด chapter เก่าๆ chapter โหดหินในชีวิตนะคะ ที่คุณต้องเรียนรู้แล้วผ่านอุปสรรคมากมาย นับครั้งไม่ถ้วน มันคือสิ่งที่ช่วยหล่อหลอมตัวตนของคุณ ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ อืม แล้วเมื่อใดที่แบบ คุณมีความชัดเจน และมั่นใจและมั่นคง ในตัวเองนะสิ่งที่คุณ เอ่อ express ออกมา สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ มันคือตัวตนของคุณ มันคือพลังงานที่จะดึงดูดพลังงานแบบเดียวกัน เข้ามาหาคุณ นะคะ พยายามรักษาความดีของตัวเองให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มนะคะ เพราะเพราะดูแล้วอ่ะ คุณมีจิตใจที่งดงาม นะคะ คุณมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ คุณมีความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่พร้อมจะแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะอยู่ในร่างของมนุษย์นะคะ หรือร่างของ สัตว์น้อยใหญ่ก็ตาม ประมาณว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ขอทราบว่าจันทรุปราคาในราศีกันย์ครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับ Collective บ้างคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ เบอร์ สามสิบห้า นะคะ มีเบอร์ สามสิบห้า มาอีกแล้วนะคะ สามบวกห้า คือ แปด คือพลังงานของไพ่ Strength นะคะ Transform มีสัญลักษณ์ของผีเสื้อนะคะ เป็นการย้ำชัดนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลง ในครั้งนี้นะคะ อืม <laughs> เบอร์ยี่สิบนะคะ มีไพ่ Judgment มาอีกแล้ว I look back with compassion for myself อืม เห็นไหมคะ แล้วก็มีมีภาพของผีเสื้อมาอีกแล้วนะคะ Eight of Cups Departure ได้เวลา clearance แล้วนะคะ Six of Swords Resolution แล้วก็ King of Wands นะคะ Leadership ที่ผมพูดว่าปัญหาวิกฤตอุปสรรคและความท้าทายที่คุณผ่านมานะคะล้วนแล้วแต่หล่อหลอมตัวตนของคุณนะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้แล้วล่ะว่าตอนนี้คุณคุณไม่ใช่คุณคนเดิมอ่ะ คุณไม่ไม่เหมือนตัวตนในอดีตอีกต่อไปนะคะ คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนคนใหม่ และคุณเลือกแล้วนะคะคุณคือคนที่เลือกเองว่าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วผมก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอชื่นชมคุณด้วยนะคะ กับการการ transform ครั้งนี้มันงดงามมากค่ะ จากดักแด้ตัวน้อยนะ เป็นตัวหนอนดึงๆใช่ไหม ตอนนี้คุณกลายเป็นผีเสื้องดงามสยายปีกโบยบินนะคะ อืม ออกจากกรงขังออกจากทุกพันธนาการที่มันเคยเหนี่ยวรั้งหรือยึดเหนี่ยวคุณไว้นะคะ อ่า เติบโตและโบยบินเป็นผีเสื้ออันงดงามสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นที่ต้องการบนโลกใบนี้นะคะ ตัวตนและสิ่งที่ทำของคุณมีคุณค่า คุณคือแบบอย่างตัวอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นหลังนะคะ หรือสำหรับคนที่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อืมผมขอชื่นชมคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม ผมรู้ว่า เอ่อ หนทางหรือเส้นทางชีวิตของคุณที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่อย่างน้อยอย่าลืมให้เครดิตตัวเองอย่างที่ผมบอกเอาไว้ในตอนแรกนะคะ แล้วก็ขอให้คุณยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ในรูปแบบที่คุณชอบ ที่คุณมีความสุข หรือที่คุณถนัด ผมก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หรืออาจจะเป็นก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ จะยิ่งช่วยทำให้คุณเข้าใจ หน้าที่ของตัวเองที่มีต่อโลกใบนี้นะคะ หน้าที่ของตัวเองที่มีต่อจักรวาล ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็อย่ามาอย่าลืมมาคอมเมนต์หน้ามาร่วมพูดคุยกันได้ อุ๋มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย